ผมแอลที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีผมจะพามาดูโฉนดครุฑแดงเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ ในเนื้อที่ 21 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวาไร่ละ 320,000 บาทนะครับ ขายยกแปลงอยู่ที่ 7,040,000 บาทครับ ข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะครับที่สามารถไปโผล่ อำเภอด่านมะขามเตี้ยได้นะครับห่างจากอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ยประมาณ 16 กิโล ข้างในตรงนี้ข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นหมู่บ้านตลอดทางเลย ส่วนแปลงที่ดินของเรา คือแปลงนี้ครับ 21 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวาขายยกแปลงอยู่ที่ 7,040,000 บาทนะครับถนนที่เราเห็นอยู่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ถนนนะครับ มันก็เป็นถนนนั่นแหละแต่ว่าเป็นถนนส่วนบุคคล มันจะมีเสา หมุดแดงเนี่ยหัวแดงเนี่ยปักอยู่ตลอดกลางทางตลอดแนวเลย ส่วนอันนี้เป็นเสาไฟฟ้าขนาด เล็ก เขาดึงเข้าไปข้างในเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะดึงไฟเข้าไปทำอะไรนะเพราะว่ามีแต่เสาไม่มีสายไฟ แปลงของเราแปลงนี้จะเป็นดงมันนะครับ21 ไร่เลย เดี๋ยวผมขอบอกหน้ากว้างก่อนนะครับหน้ากว้างเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เสาตรงนี้นะ ยิงยาวไปจนถึง ตรงนู้นเลยเสาต้นนู้นเลยครับตรงนู้นนะเป็นแยก หน้ากว้างตรงนี้170 เมตร ส่วนความลึกของแปลงที่ดินเราทางนี้นะครับนี่ แนวลึกเข้าไปเนี่ย230 เมตรครับตัดท้ายอยู่ที่200 เมตร แล้วก็ ยิงยาวอยู่ทางนู้นนะครับหน้ากว้างอยู่ทางนู้นนะฝั่งนู้นก็ติดถนนนะ163 เมตรครับ แปลงของเราเนี่ยติดถนน2ด้านเลยนะครับด้านนี้1ด้านแล้วก็ฝั่งนู้นอีก1ด้านข้างหน้าที่เราไปเนี่ยคือเป็น3แยกนะครับไปถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปกทมสายใต้ใหม่เนี่ย112 กิโลเมตรนะครับห่างจากเทศบาลตำบลหนองตากยา5 กิโลเมตรและห่างจากอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรี28 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูทางนู้นกันครับไปกัน ครับตอนนี้ผมมาอยู่ ตรงแยกแล้วนะครับ3แยกเมื่อกี้นี้ผมไปยืนอยู่ตรงฝั่งนู้นของแปลงที่ดินนะครับหัวมุมทางด้านนู้นเลย นี่นะครับ เรามีเพื่อนบ้านของแปลงเรามีเพื่อนบ้านอยู่ติดกับแปลงเราเลยนะครับ21 ไร่ นี่เมื่อกี้นี้ผมยืนอยู่ทางฝั่งนู้น นี่คือแปลงของเรานะครับ21 ไร่3 งาน 62 ตารางวาขายยกแปลงอยู่ที่ 7,040,000 บาท เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งคือมุมนู้นนะครับ มันจะเห็นภูเขาได้ชัดเจนมากเลยครับนี่ภูเขาลูกใหญ่มาก มีทั้งหน้าและหลังเลยนะครับแปลงนี้ของเรา เห็นวิวภูเขาหมดเลย ปะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งของแปลงที่ดินเรากันครับ ไปมุมนู้นกันไปมุมนู้นกันครับ นี่ครับผมมาอยู่อีกจุดสุดท้ายของแปลงที่ดินแล้วนะครับก่อนจบคลิปตอนแรกผมยืนอยู่ตรงแยกตรงนู้นนะครับที่มีบ้านคนนะ และผมก็เดินมาตรงนี้ จุดหลักเขตเริ่มต้นของเรานะครับจะอยู่ตรงนี้ครับ มันอาจจะมองไม่ชัดนะครับเมื่อกี้นี้ทำไม้ล้มไป อยู่ประมาณยิงแนวตรงเข้าไปนะครับแนวตรงเข้าไปเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม ของแปลงที่ดินเราครับในเนื้อที่ 21 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวานะครับ มีวิวภูเขาพร้อมเลย วิวภูเขาสวยมากโล่งมากครับพื้นที่โล่ง แล้วก็ที่ผมอยากบอกเลยตรงนี้ครับ เป็นท่อระบายน้ำนะครับเป็นท่อระบายน้ำขนาดใหญ่เลยก็คือเวลามีน้ำพัดมาหรือน้ำท่วมมาน่ะ มันก็จะไหลเข้าท่อเนี้ย แล้วก็ไหลลงไปตามเส้นน้ำหลากที่เขาทำร่องไว้นะครับทำแนวร่องไว้เนี่ยเพื่อที่จะระบายน้ำออกไปไม่ให้น้ำมันขังนะครับ โอเคสำหรับแปลงนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0614782939 หรือ ID Line ก็ 0614782939 เหมือนกันนะครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ